1 เศษ3ส่วน8หาร 4 เป็นการหารเศษส่วน ซึ่งตัวตั้งเป็นจำนวนคละ ตัวหารเป็นจำนวนนับ 1 เศษ3ส่วน8หาร 4 เท่ากับ 1 เศษ3ส่วน8หารเศษ4ส่วน1 4 มีส่วนเป็น 1 เราจะเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกิน ส่วนเหมือนเดิม ส่วน 8 หาเศษนำ8คูณ1เป็น 8 นำ8บวก3เป็น 11 ได้เศษ 11 ส่วน 8 เราจะทำการหารนะคะ ในการหารเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ตัวตั้งคงเดิมเศษ 11 ส่วน 8 เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจากเศษ4ส่วน1ก็คูณด้วยเศษ1ส่วน4ทำการคูณตัวส่วน 8 คูณ 4 เท่ากับ 32 11 คูณ 1 เท่ากับ 11 คูณกันแล้วได้เศษ 11 ส่วน 32 1 เศษ3ส่วน8หาร 4 ตอบเศษ 11 ส่วน 32 5 หาร 3 เศษ2ส่วน 7 เป็นการหารเศษส่วน ตัวหารเป็นจำนวนคละ จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษเกิน 5 หาร 3 เศษ2ส่วน 7 เท่ากับ 5 หารด้วยนะคะ เราเปลี่ยน 3 เศษ2ส่วน 7 ให้เป็นเศษเกินตัวส่วนเหมือนเดิม หาตัวเศษ นำ7คูณ3เป็น 21 นำ21บวก2เป็น 23 การหารเราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ตัวตั้งคงเดิมก็คือ 5 เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน เศษ 23 ส่วน 7 ก็ต้องคูณด้วยเศษ 7 ส่วน 23 นำตัวเศษคูณตัวเศษ นำตัวส่วนคูณตัวส่วน นำ5คูณ7 5 มีส่วนเป็น 1 1คูณ23 ได้ 23 ตัวส่วนเป็น 23 แล้วทำการคูณตัวเศษ 5คูณ7 เท่ากับ 35 คูณกันแล้วได้เศษ 35 ส่วน 23 ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน อยู่ในรูปของเศษเกิน ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวส่วนเป็น 23 23 คูณจำนวนใดไม่เกิน 35 23 คูณ 1 เป็น 23 23 ต้องบวกอีกเท่าไหร่คะ จึงจะได้ 35 23 ก็ต้องบวกอีก 12 เศษ 35 ส่วน 23 เขียนในรูปจำนวนคละได้ว่า 1 เศษ 12 ส่วน 23 5 หาร 3 เศษ 2 ส่วน 7 ตอบ 1 เศษ 12 ส่วน 23 2 เศษ 2 ส่วน 3 หารเศษ 9 ส่วน 16 เป็นการหารเศษส่วน ตัวตั้งอยู่ในรูปของจำนวนคละ เราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษเกิน 2 เศษ 2 ส่วน 3 หารเศษ 9 ส่วน 16 นะคะ เปลี่ยนตัวตั้งให้อยู่ในรูปของเศษเกินตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวส่วนเป็น 3 หาตัวเศษค่ะ นำ 3 คูณ 2 เป็น 6 นำ 6 บวก 2 เป็น 8 2 เศษ 2 ส่วน 3 เขียนในรูปเศษเกินได้ว่า เศษ 8 ส่วน 3 เป็นการหารเศษส่วน เราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน ตัวตั้งคงเดิมก็คือเศษ 8 ส่วน 3 เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน จากเศษ 9 ส่วน 16 ก็เปลี่ยนเป็นเศษ 6 ส่วน 19 นะคะ ทำการคูณเลข นำ 3 คูณ 9 เท่ากับ 27 นำ 8 คูณ 16 8 คูณ 6 เป็น 48 ใส่ 8 ทด 4 8 คูณ 1 เป็น 8 ทดอีก 4 เป็น 12 8 คูณ 16 เท่ากับ 128 คูณกันแล้วได้เศษ 128 ส่วน 27 คูณกันแล้วตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ อยู่ในรูปของเศษเกิน ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ ตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวส่วนเป็น 27 27 คูณจำนวนใดไม่เกิน 128 27 คูณ 4 ได้ 108 108 ต้องบวกอีกเท่าไหร่คะ จึงจะได้ 128 108 ก็ต้องบวกอีก 20 เศษ 128 ส่วน 27 เขียนในรูปจำนวนคละได้ว่า 4 เศษ 20 ส่วน 27 2 เศษ 2 ส่วน 3 หารเศษ 9 ส่วน 16 ตอบ 4 เศษ 20 ส่วน 27 เศษ 36 ส่วน 15 หาร 5 เศษ 2 ส่วน 5 เป็นการหารเศษส่วน ตัวหารอยู่ในรูปของจำนวนคละ เราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษเกิน เศษ 36 ส่วน 15 หาร 5 เศษ 2 ส่วน 5 เท่ากับเศษ 36 ส่วน 15 หาร จำนวนคละเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษเกินตัวส่วนเหมือนเดิม หาตัวเศษ นำ 5 คูณ 5 เป็น 25 นำ 25 บวก 2 ได้ 27 5 เศษ 2 ส่วน 5 เขียนในรูปของเศษเกินได้ เศษ 27 ส่วน 5 เป็นการหารเศษส่วน เราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน ตัวตั้งคงเดิมคือเศษ 36 ส่วน 15 เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนจากเศษ 27 ส่วน 5 ก็คูณด้วยเศษ 5 ส่วน 27 ทำการคูณ นำตัวเศษคูณตัวเศษ นำตัวส่วนคูณตัวส่วน นำ 36 คูณ 5 นำ 15 คูณ 27 เราจะทำการตัดเลข 36 กับ 27 โดยใช้สูตรคูณ 9 9 คูณจำนวนใดจะได้ 36 9 คูณ 4 เป็น 36 9 คูณจำนวนใดจะได้ 27 9 คูณ 3 เป็น 27 ทำการตัดเลข 5 กับ 15 โดยใช้สูตรคูณ 5 5 คูณจำนวนใดจะได้ 5 5 คูณ 1 เป็น 5 5 คูณจำนวนใดจะได้ 15 5 คูณ 3 เป็น 15 ตัดเลขเสร็จแล้วทำการคูณเลขนะคะทำการคูณตัวส่วน 3 คูณ 3 เท่ากับ 9 ทำการคูณตัวเศษ 4 คูณ 1 เท่ากับ 4 คูณกันแล้วได้เศษ 4 ส่วน 9 เศษ 36 ส่วน 15 หาร 5 เศษ 2 ส่วน 5 ตอบ เศษ 4 ส่วน 9